วันนี้ผมก็จะพามาอัปเดตกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานกับการทำ YouTube กับรถคันนี้นะครับ ก็พอดีว่า ตัวผมเพิ่งได้โทรศัพท์ใหม่นะครับแต่โทรศัพท์เครื่องเก่ามันก็ถ่ายได้แต่ว่ามันจะเป็นหมอกนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายมานะครับ แต่ก็อัพคลิปใน TikTok ตลอดนะครับ <coughs> ก็วันนี้มาอัปเดตกันก็ มันก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับ แค่สเต็ปก็ยังเป็น 56 ชักเดิมนะครับ หัวหนูนะครับ ก็ใส่ไปกินไปทั้งหมด 3 แผ่นนะครับ ไปกินตีนเสื้อ 2 นะครับ แล้วก็ไปกินฝาตรงนี้ 1 นะครับ ก็ผมไม่ได้บีบนะครับ เพราะว่า ผมขี่โหดด้วยอะไรเบิ้ล <coughs> แล้วก็ขี่ไกลอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ เพราะมันเป็นหัวหนูนะครับ ก็เลยต้องใส่ ก็คลัตช์ก็ทำใหม่ตอนนั้นไปลุยมานะครับ ลุยขี้โคลนคือรถเละมากนะครับ เละแบบเละมากเลยแบบกว่าจะล้างออกนะครับ จนคลัตช์ไหม้แบบแผ่นคลัตช์ติดกันเลยนะครับ ก็เปลี่ยนไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็คลัตช์ก็นี่ฝายังใช้ได้นะครับ ที่ผมเคยลงคลิปไปที่สั่งมานะครับ ก็ไม่มีหยดนะครับ อันนี้ผมเติมน้ำมันเครื่องนะครับก็ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นผมใส่ฝาครอบนะครับ ฝาครอบพลาสติกเป็นพลาสติกนะครับ ประมาณนี้ก็คาบูเป็นคาบูเอ็นโปนะครับ ผมไล่นมหนูนะครับ นมหนูน้ำมันอยู่ที่100นะครับ นมหนูอากาศ42นะครับ ก็ประมาณนี้บิดติดมือไม่มีวอดแน่นอนครับ ปั๊มก็เป็นปั๊มของทุกเหมือนเดิม ส่วนตัวนี้ผมใช้เป็นทำเองนะเพราะอันเก่าผมขี่หายไปไหนไม่รู้นะครับ ก็อันนี้ทำเอง ท่อมันก็เริ่ม ชำรุดนะครับ เพราะว่าคันนี้ทำมาประมาณ3 ปีนะครับ ขี่ได้ประมาณ3 ปีแล้ว ประมาณนี้ยางก็เริ่มหมดแล้วผมเพิ่งเปลี่ยนไปไม่นานนี้ก็เริ่มหมดแล้วครับ สภาพก็ประมาณนี้ครับไม่ได้ล้างนะครับ นี่ก็มีไฟท้ายด้วยนะครับ ไว้ขี่ ตอนคืนก็ประมาณนี้นะครับโช้คก็ยังเปื้อนหมดเลย ก็มีท่อระบายครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ ไล่หมอยหมดเลยนี่ก็เปลี่ยนนะครับ นี่มาแล้วก็อันนี้ต่อสวิตช์ด้วยนะครับ ใส่สวิตช์ได้ก็ไปขี่จอดไหนก็ได้ นี่เป็นไฟหน้านะครับ คลัตช์ก็นิ่มนะครับ คลัตช์นิ่มกว่าเมื่อก่อนนะครับ ไฟก็ใส่นะครับโคมไฟนี่ใส่หมด ก็นี่ ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วมันเสียนะครับ ใส่ไว้ไม่ได้ถอดออกนะครับ ที่โช้คก็ไปหมดแล้วนะครับ แต่มันเป็นตามหมดแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้ เครื่องก็ประมาณนี้ครับ56ชักเดิมนะครับ จะครบปีแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นี่ก็จะเป็นสายไฟโมนะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์นี่ผม เพื่อนให้มานะครับ ผมไม่ได้ซื้ออะไรอะไรจากเขาเลยนะ เพื่อนให้มาผมก็เลยมาแปะนะครับ ให้มันดูสวยงามเฉยๆประมาณนี้นี่ก็จะใส่เจาะใส่ท่อระบายด้วยครับ เพราะว่า ความร้อนเยอะนะเราขี่กันนะครับ คันเกียร์จะเป็นคันเกียร์ฝั่งเดียวนะครับ ตบแล้วงัดเอานะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ผมก็ใส่ตัวประคองโซ่เนี่ยนะครับ เพราะว่าต้องใส่แล้วสเตอร์ผมจะใช้เป็น14 40นะครับ ประมาณนี้นะครับสเตอร์หน้า14หลัง40ครับ ก็นี่ ก็คันนี้ขี่ไกลมากนะครับ56นี่ขี่มันมากนะครับคันนี้ผมเป็น56ชักเดิมนะครับวาล์วเดิมนะครับ ใส่ E85 นะครับไล่ E85 มา เดี๋ยวมาดูข้างในกัน ข้างในก็จะมีประมาณนี้นะครับก็คือผมยังไม่ได้เก็บอะไรนี่ก็เป็นกล่องกับถุงกระเป๋านะครับมีน็อตมีนี่ด้วย แล้วก็ ข้างในผมใช้เป็นกล่องตัวนี้นะครับ นี่เดี๋ยวจะทำคลิปไปนะครับผมอัดคลิปไว้อยู่ นี่เป็นสั่งมาเป็นกล่องจีนนะครับเป็นกล่องตัดรอบนะครับ นี่ เราต้องแปลงปลั๊กนะครับเสียบเลยไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นกล่องตัว R นะครับผมรถคันนี้เป็นตัว R นะครับ แล้วแบตเตอรี่นะครับไม่ได้เคยได้เก็บเท่าไหร่ กันไว้ในนี้ครับนี่เป็นไดชาร์จแผ่นชาร์จนะครับ อันนี้เป็นกล่องเดินหอบนะครับเราจะเปิดตรงนี้ ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับก็เรานี่คือเราขี่รถลุยน้ำได้เลยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้น้ำมันหมดนะครับ ต้องซื้อที่ปั๊มนะครับ มีแค่ปตท.ประมาณนี้นะครับ ก็ อาจจะเดี๋ยวอาจจะสเต็ปนี้อาจจะขี่จนมันไม่ไหวจริงๆนะครับเพราะผมจะไม่ได้ขี่ผมจะติดฝึกงานครับ ก็อาจจะจอดเก็บไว้นะครับก็จะมีขี่วันอาทิตย์อะไรเงี้ยเพราะผมหยุดวันอาทิตย์ ประมาณนี้ ก็อาจจะอัพสเต็ปขึ้นมาเรื่อยๆครับ หาข้อมูลเรื่อยๆเพราะผมทำเองนะครับคราวนี้คือทำเองทั้งหมด เลยนะครับ เพราะผมมีคลิปอะไรนี้ที่ดูนะครับถ้าคนที่ติดตามผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพวกสายไฟก็ประมาณนี้ ก็มาอัปเดตอีกครั้งประมาณหลายเดือนน่ะ โคตรนานน่ะกว่าจะได้มานะครับ นี่ก็ฝากช่องผมด้วยนะครับตัวนี้นะครับ นี่ของพี่แบงค์ครับสจนัมเบอร์วันนะครับน้ำยาเขานะครับใช้ดีจริง ใช้ดีไม่ดีดูฝาผมดิ จากแดงๆอ่ะผมเคยถ่ายคลิปลงไว้อยู่นะครับ พี่เขาก็มาคอมเมนต์ผมอะไรเงี้ยโคตรดีใจ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่ๆ